สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะเซลล์พลอยจากร้านโหเองนะคะ จะมาอัปเดตรถไถรุ่น MU4902 นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถจดทะเบียนปี 65 นะคะ ลูกค้าโปรดีๆนะคะ สามารถวางดาวได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 590,000 บาทค่ะ 590,000 นะคะ จะได้อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านพรวนนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะเลขไมล์1,800 ชั่วโมงนะคะ 1,800 ชั่วโมงค่ะ รถปี 65 โปรวางดาวนะคะ เพียง 35,000 บาทนะคะ 35,000 นะคะ ลูกค้าด้านหน้าผ่านพรวนเอาไปใช้งานยาวๆนะคะ ผ่อนนานสูงสุด 6 ปีค่ะ มีรับประกันให้ด้วยนานสูงสุด 9 เดือนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ทางร้านนะคะ เช็คให้แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนกรองให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานค่ะ เครื่องเกียร์เดิมสีเดิมๆนะคะ 35,000 นะคะ ลูกค้าโปรวางดาวค่ะ สนใจโทรสอบถามเซลล์มาได้นะคะ 0981047026 ร้านโหเฮงแท็กเตอร์นะคะ เปิดให้บริการทุกวันเลย สีเดิมๆคู่ตัวจากรถมาทุกจุดเลยนะคะ MU49 นะคะ ลูกค้ารถปี 65 ค่ะ สภาพสวยพร้อมใช้นะ เช็คให้แล้วนะคะ ลูกค้าสีเดิมๆนะคะ ทุกจุดเลยค่ะ 35,000 นะคะ โปรดีๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรีบมาจับมาจองได้นะคะ หรือแอดไลน์สอบถามเซลล์มาได้ค่ะ 0981047026 ค่ะ